สวัสดีค่ะ พบกับพี่ผึ้งอีซูซุโปรแรงแถมเยอะแล้วนะคะ วันนี้พี่ผึ้งมาจัดโปรแน่นๆเลยนะคะ อันนี้ร้านชนะพล
ออโต้แม็กครับผมสวัสดีครับ
ออโต้แม็กนะครับอันนี้เจ้าของนะคะพี่น้องพลนะคะ น้องพลปกติรถคันนี้เป็นล้อกระทะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้ววันนี้เราแต่งอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับลูกค้า ลูกค้าอ่าต้องการนะครับ เป็นล้อใบพัดดำขีดแดงนะครับ แล้วก็โหลดหน้าสองหลังสามสเปคยางที่เราใส่ให้นะครับ ก็จะเป็นสองสี่ห้าสี่ห้านะครับสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดแล้วก็ของแถมนะครับก็คือลูกค้าเลือกเป็นโทนสีแดงหมดเลย เพื่อให้มันเข้ากับตัวล้อนะครับ
อ่าแล้ว
ส่วน การโหลดข้างหน้าก็จะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ อ่า ก็คือเวลาลูกค้าเบื่อสามารถปรับขึ้นปรับลงได้
อ๋อ
นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกล่องโหลดนะครับ กล่องโหลดสามนิ้ว พร้อมตัวแก้เพลายัน
อ่า
เราใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยว่า อ่ารถท่านโหลดแล้วเพลาจะยันไหม อันนี้ผมการันตีเลยว่าไม่ยันแน่นอนครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้พี่ผึ้งถามเป็นความรู้นิดนึงแล้วคุณตำรวจว่าไงบ้างลดไหมคะ
ถ้าถามว่า step นี้นะครับ ล้นไหมก็นิดหน่อยครับผม แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ขึ้นอยู่วิจารณญาณ
ขึ้นอยู่ขึ้นกับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะ
ถ้าเราขับขี่แบบเรียบร้อยอะไรแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะคะ
ตำรวจแต่ละด่าน ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยางหลายแบบเลยใช่ไหมก็ที่เขาใส่ใส่กันแบบหล่อๆเลยก็จะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที สามเจ็ด
ที อี สามเจ็ด เวล ใบพัด ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี สำหรับรถตัวสูงนะครับ
อ๋อ
อย่างตัวนี้ครับก็จะเป็นเวลอ่ะ ให้ลูกค้าดูนะ
โอ้โหอันนี้ตัวสูงใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ อันนี้ก็คือล้อตัวนี้เราสามารถใส่ได้ทั้งตัวเตี้ยตัวสูง
อืม
เราก็มาปรับกันที่ขนาดยางเอา
อ่า
นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวขายดีมาก ต้องบอกว่าขายดีจริงๆ
อ่าฮะ อ่า
ตัวนี้
โอเคแล้วก็เราเรามาฟังเรื่องแม็กกันแล้วนะคะเรามาฟังโปรพี่ผึ้งเลยดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะแต่งซิ่งแต่งสวยไม่ว่าจะเป็นยกสูงตัวเตี้ยนะคะ จัดโปรที่นะคะตัวนี้คันนี้นะคะทั้งโหลดทั้งเอ่อทำช่วงล่างให้ครบหมด
ก็คือทำให้ครบหมดเลยครับ
ใช้เงินนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ผ่อนเดือนละ เก้าพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะยังไงลูกค้าคนไหนสนใจจะออกรถกับพี่ผึ้งก็ปรึกษาฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็จัดส่งทั่วไทยด้วยนะคะสำหรับ เอ่อยังไงก็ฝากพี่ผึ้งด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ใครสนใจจะถามอะไรหรือมีข้อข้องใจตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่ผึ้งตอบกลับนะคะแล้วก็ฝากร้านน้องพลด้วยค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ